เพื่อนกิฟเพื่อนกิฟเพื่อนกิฟเป็นอะไร
เพื่อนกิฟหิวร่างกายต้องการชาบู
โอ้โอไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเพื่อนพาไป
โอเคโอเค
จัดไป พอดีว่ามีลูกค้าร้านเราอยู่ร้านหนึ่งสั่งหมูเราทุกวัน เรามีบริการจัดส่งถึงที่ เดี๋ยวเราพาไปทาน
โอเค อร่อยแน่นะ
แน่นอน
เพราะเราหิวมาก
ใช่ไป ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านชาบูวิเศษแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปกินของอร่อยกันค่ะ ตามมาเลยจ้า
แต่ก่อนเราที่เราจะไปกันนะคะ เรามาถึงร้านชาบูวิเศษแล้วเราก็จะเดินไปแบบวิเศษวิเศษค่ะไปกันเลย รถไม่มี1 2 3
รถชน
There's something about the way that you say my name. Make me forget everything when you call me late at night. I remember you touching my body. The way you get to me deep where my heart is. Love me so good, but I wish I was heartless.
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชาบูวิเศษนะคะ นี่ค่ะคือเมนูของร้านชาบูวิเศษค่ะ มันจะมีราคา 229 บาทและ 299 บาทจ้ะ
ชุดละ299 บาทนะคะก็จะมีอาหารตัวนี้ด้วย
อยากกินชุดไหนดีคะ
เราอยากกิน299อ่ะเราว่ามันจัดเต็มมันแน่นมากอ่ะ
งั้นจัดไปจ้า
เพื่อนดู สินี่มันน่ากินมากเลยเนี่ยอันนี้ก็น่ากินเธอเราอยากกินชีสอ่ะแล้วก็อันนี้ด้วย
เขาก็อยากกินกุ้ง
น่ากินทุกอย่างเลย ไปงั้นเราสั่งกันเลยดีกว่าเนาะ
จัดไปจ้า
ค่ะแล้วเราสั่งอาหารนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะนี่เราเดินเข้ามานะคะจะมีพนักงานนะคะเอา QR code มาให้เรานะคะแค่เรานะคะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะคะแล้วก็สแกนเลยนะคะพอสแกนเสร็จแล้วนะคะเราก็สั่งได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปนะคะหรือว่าจะเป็นน้ำ refill ก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นอาหารเราก็สั่งได้ในนี้ค่ะสะดวกมากๆเลยค่ะ ค่ะแล้วอาหารก็มาแล้วนะคะเรามาดูหน้าตาอาหารของเรากันดีกว่านะคะว่าจะน่าทานแค่ไหนค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างนะ
นี่เลยค่ะจากของร้านของเรานะคะนี่เลยไม่ว่าจะเป็นสันคอนะคะสันนอกหรือว่าจะเป็น3ชั้นนะคะก็มาจากร้านเราทั้งนั้นเลยน่ากินมากๆเลยนะคะ
ร้านเราร้านอะไรนะ
เอกชัยหมูสดจ้า ค่ะเรามาทานกันเลยแล้วกันนะคะมาเดี๋ยวเราใส่หมูลงก่อนนะคะ นี่เลย เพื่อนส้มมาใส่เลยค่ะไม่ต้องรอไม่ต้องรอหิวแล้ว
ค่ะ นี่นะคะ
ไม่ไหวแล้ว กระเพาะมันร้อง <laughs> นี่เลยค่ะ ใส่ไว้เลยนะคะนี่ อันนี้จะเป็น3ชั้นนะคะนี่ มา ค่ะ และระหว่างที่รอหมูสุกนะคะ เราก็มาดูอาหารทานเล่นกันดีกว่านะคะ ว่าที่ร้านเขามีอะไรกันบ้างค่ะ นี่เลย นี่เลย สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ น่ากินมากๆเลยนะคะ นี่
ค่ะ และนี่ก็ครัวซองซอสเห็ดทรัฟเฟิลค่ะ
นี่ แล้วก็นี่นะคะ ทีเด็ดค่ะ นี่ข้าวหน้าเบคอนย่างมันเด็ดมาก นี่นะคะ แล้วก็ยังมีซูชิด้วยนะคะ ซูชิ burn ไฟนะคะ นี่ น่าทานมากๆเลย
ค่ะ ของทานเล่นเมนูว่างๆของเมนูไทยนะคะ ก็มีแกงเขียวหวานกับลูกชิ้นปลากายจ้า
เพื่อนๆอย่าลืมมาทานกันนะคะ อร่อยมากๆเลยนะ แอบบอก <laughs> แล้วที่สำคัญนะคะ น้ำจิ้มเด็ดมาก มา เรามาทานกันเลยดีกว่าค่ะ
จ้า ลองกันเลยค่ะ
ไป ไม่รอแล้วนะ ไปก่อนนะคะ <laughs> ไปกินก่อนนะ ขอตัวก่อนนะคะ อันนี้สั่นคอนะคะ มา มันนุ่มมากค่ะ เนื้อหมูร้านเรานุ่มมากๆเลยค่ะ เพื่อนส้มว่าไง อร่อยไหม
สุดโค่ย
อันนี้ชอบมาก อันนี้หนึ่งในดวงใจค่ะ นี่ หมูห่อชีส อันนี้เป็นซุปน้ำดำนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นน้ำซุปหม่าล่านะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเด็ดมาก หอมมากๆเลยค่ะ นี่ เพื่อนส้มใส่เยอะๆเลยนะ
นี่นะจ๊ะ สันนอกจากร้านเราจ้า ชิ้นใหญ่โตมาก
เราขอสักเด้งสองเด้งนะ กุ้งก็เด้งจ้ะ
ไม่ใช่ป๊อกเด้งนะ
กุ้งก็เด้งจ้ะ เพื่อนส้มรู้ไหมว่าอันนี้อะไร
อะไรนะ
หมูเด้ง เด้ง เด้งจ้ะ <laughs> ลองเลยอร่อยจริง
เด้งเหมือนคนทานหรือเปล่า
แน่นอน <laughs> หมูเด้งที่นี่เขาเด้งจริงๆนะคะ แล้วก็อร่อยมากด้วย รสชาติดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆต้องมาลองกันนะ
คนทานก็ยังเด้งอยู่นะคะ
เด้ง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 อย่างเงี้ยค่ะ นี่เราใส่กันเต็มที่มากๆเลยนะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราจะจัดหนักเลย ทานกันเยอะๆเลยนะคะ จะบอกว่าแอบกลืนน้ำลายเล็กน้อย <laughs> เพราะเพื่อนๆได้ยินเสียงไม่ต้องตกใจนะคะ ระหว่างที่รอหมูสุกนะคะ นี่ เราก็มาทานอาหารทานเล่นกันนะคะอันนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งนะคะ เขาก็จะมาเป็นชิ้นเป็นคำแบบนี้นะคะ ชิ้นหนึ่งหนึ่งคำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวทานให้ดูนะ ชิ้นใหญ่นะคะ ใจโต อื้อหือ อื้อหือ ของเขาเต็มปากเต็มคำจริงๆค่ะ ขอกระดาษหน่อย ค่ะ แล้วหมูก็สุกแล้วนะคะ ดูสิน่าทานมากๆเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ทานอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่จบเท่านี้นะคะ นอกจากจะมีอาหารนี่แล้ว แล้วก็มีของหวานด้วยนี่เลย มีไอติมหลากรสมากๆเลยนะคะ มีทั้งช็อกโกแลตนะคะ มีทั้งวานิลานะคะ แล้วก็มีมะนาวนะคะ แล้วก็มีชาเขียวนะคะ แล้วก็ยังมีอันนี้ด้วยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเฉาก๊วยนะคะ เฉาก๊วยของที่นี่นะคะ จะเป็นเฉาก๊วยโบราณนะคะ แล้วก็ใส่กับอันนี้เลยค่ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ นี่น่ากินมากๆเลย เดี๋ยวเราลองทานกันนะคะ อืม อืม เย็นจับใจมากเลยค่ะ มาดูนี้ต่อเลยค่ะ นี่ แล้วก็ยังมีวาฟเฟิลนะคะ เสิร์ฟคู่กับไอศครีมนะคะ สามารถเลือกรสได้ด้วยนะคะ เป็นส้มทานเลยค่ะ
จ้า หวานเหมือนคนทานไหมเอ่ย
หวานมาก หวานเจี๊ยบเลยค่ะ นอกจากจะมีวาฟเฟิลแล้วนะคะ ก็ยังมีข้าวโพดคลุกเนยด้วยนะคะ นี่ สายข้าวโพดนะคะ ต้องมานะ นี่ เป็นส้ม เรากินกันเยอะเกินไปไหม
แน่นท้องไปหมดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับนะคะ พี่ผู้จัดการร้านของเรานะคะ สุดหล่อของเรานะคะ พี่ปาล์มค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็อยากจะมาถาม ความประทับใจนะคะของคุณพี่ที่ว่าสั่งหมูกับทางร้านเอกชัยของเราเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ก็ความประทับใจนะครับผมก็ สั่งแล้วก็ส่งไวสั่งปุ๊บนะครับแล้วก็มาส่งเลยสะดวกสบายครับอยู่ใกล้ที่ร้านพอดีครับผม
แล้วหมูของเราเป็นยังไงบ้างคะ
หมูสดใหม่ทุกวันครับ
อืม
สั่งทุกวันเหมือนกันแล้วก็สดใหม่ทุกวัน
ประทับใจนะคะ
ประทับใจครับ
แล้ว ได้ข่าวว่าชาบูวิเศษที่ร้านเนี่ยค่ะวิเศษยังไงคะพี่หนูอยากรู้มากเลย
ก็วิเศษทั้งชื่อวิเศษตามชื่อเลยครับผมมีทั้งหมูทั้งเนื้อแล้วก็ของทานเล่นเยอะแยะมากๆครับ
อ๋อ อืม อ่าขอให้พี่ปาล์มนะคะฝากพิกัดร้านนิดนึงค่ะ
ได้ครับผมทางร้านนะครับอยู่ปากซอยโคสิตนะครับผมเข้ามาปากซอยจะเห็นเข้ามามองซ้ายมือนะครับจะเห็นป้ายชาบูวิเศษหน้าร้าน ครับผม
ฝากเบอร์โทรร้านได้เลยค่ะพี่
096ครับผม165 6278ครับสามารถโทรมาจองทางเพจได้ครับเพจชาบูวิเศษครับผมแนะนำให้สำรองที่นั่งไว้ก่อนนะครับ
อ่า สำรอง เยี่ยมเลยค่ะ
ได้ครับผม
และอยากจะถามพี่อีกนิดนึงค่ะว่าที่ร้านของพี่เลยอะค่ะถ้าเป็นหมูอะค่ะ signature ของร้านเนี่ยตัวไหนขายดีที่สุดคะ
ก็จะเป็นสามชั้นสไลด์ครับผมจะขายดีแล้วก็เป็นสันคอสองอย่างครับ
อ๋อ อ๋อเด็ดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องเด็ด
<chuckles> ที่สำคัญค่ะสั่งมาจากร้านเอกชัยช็อปค่ะ <chuckles> ค่ะแล้วก่อนจะจากกันวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ
เด็ดจริง แน่นอนครับผม ขอบคุณครับ
อาหารอร่อย วิเศษสมชื่อจริงๆค่ะแล้วก็
ขอบคุณครับ
ทางร้านเอกชัยของเรานะคะก็ขอมอบนะคะป้ายตรงนี้นะคะเป็น
ครับผม
ป้ายปศุสัตว์นะคะร้านนี้อร่อยปลอดภัยไว้ใจได้นะคะให้กับร้านชาบูวิเศษด้วยนะคะ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะถ้างั้นก็วันนี้ก็อิ่มแล้วเนาะ อิ่มแน่นท้องเลยนะคะงั้นก็วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
อิ่มเรียบร้อยผม ครับ
ไว้พบกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะเพจเอกชัยช็อปด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ